มีวิธีการยังไงเอาจริงไหมก็ใช้มึงกองไงแล้วมึงกองอ่ะกองหมาไม่แดกตลอดกูโดนด่าตลอดเพราะมึงอ่ะแหละ มาตรฐานความดีความเลวในใจคนอ่ะมันมีอยู่แล้วทุกคนนั่นแหละเวลาพูดอะไรไปเหมือนแสงอาทิตย์มันมีทั้งคนชอบทั้งคนไม่ชอบแต่ไม่ใช่เหตุผลที่พระอาทิตย์จะไม่ขึ้นบางคนไม่ชอบไอ้เหี้ยกูร้อนบางคนแม่งจะตากกางเกงในอ่ะรักพระอาทิตย์จะตายห่าคนแบบว่าแม่งกูจะนอนอ่ะกูไม่เอาพระอาทิตย์วันนี้มันห้ามไม่ได้เลยเว้ยจริงๆมันกรองในตัวของมันเองอยู่แล้วสิ่งไม่ดีเราไม่พูดอยู่แล้วมึงต้องเข้าใจในเรื่องของวาสนาด้วยวาสนากูเป็นคนพูดจาอย่างนี้ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระสารีบุตรเนี่ยพระเดินกันเป็นแถวเนี่ยต้องข้ามคูน้ำพระพุทธเจ้าเดินอ้อมคูน้ำไปนะเดินนำพระทุกองค์อ้อมคูน้ำพระสารีบุตรกระโดดข้ามแควบถกเขมรน่ะกระโดดข้ามปั๊บพระองค์อื่นติเตียนพระสารีบุตรถามพระเจ้าพระเจ้าทำไมพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวาทำไมถึงทำแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเดี๋ยวว่าเขาเลยวาสนาเขาเป็นลิงมาเป็นร้อยเป็นพันชาติพอเจออย่างนี้ปุ๊บเขาง่ายเขาอะเขาก็โดดไปก็เหมือนกูเนี่ยกูก็พูดจาแบบนี้วาสนากูอะมึงเดือดร้อนอะไรเล่าไม่ให้กูมานั่งพับเพียบแล้วสู้ชีวิตกันนะครับอย่างนี้เหรอบ้าแล้วมันไม่ใช่กูไงหยุดกูไม่ได้หรอกบ้าบอธรรมะสวยงามอยู่แล้วอย่าให้ธรรมะมันเป็นเฉพาะของคนที่จะต้องอาบน้ำอาบท่าก่อนจุดธูปปราณีตถึงจะเข้าถึงธรรมะได้มันต้องถึงทันทีพระพุทธเจ้าให้มาโลกวิทูรู้โลกแจ่มแจ้งแม่งต้องแทงตลอดธรรมะเป็นสันทิฏฐิโกคนที่แม่งถึงเวลาแม่งถึงทิฏฐิรับได้ทันทีอากาลิโกเมื่อไหร่ก็ได้เอหิปัสสิโกรู้แล้วมึงกดไลค์กดแชร์เนี่ยคือการเชิญคนเข้ามาดูคนไม่เชื่อธรรมะไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่ออะไรพระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องไปต่อสู้เขาเอหิปัสสิโกมึงมาดูมึงมาดูมึงมาปฏิบัติเองโอปัญญิโกควรน้อมเข้ามาใส่ตัวมึงเองปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิผู้รู้ก็รู้เฉพาะตนไม่สามารถรู้แทนกันได้ฟังวันนี้3คนรู้ไม่เหมือนกันสักคนนะขึ้นอยู่กับทิฏฐิสันทิฏฐิก็คือเลือกสรรมาแบบเฉพาะทิฏฐิของมึงเท่านั้นนะนึกออกป่ะธรรมะอย่างที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าจะขัดเกลานะดีกับเรื่องเดียวกันขัดเกลาไอ้ผึ้งก็ไม่เหมือนกันแม้หัวข้อเรื่องเดียวกันแต่คนต่างกันไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้วิธี108 1,900นะในการช่วยพระสาวกทั้งหลายแหละช่วยคนทั้งหลายแหละบางครั้งบางทีพระพุทธเจ้าให้ไปนั่งดูศพงี้บางครั้งบางทีให้ไปนั่งดูดอกบัวงี้บางครั้งบางทีให้ดูลมหายใจบางครั้งบางทีให้ไปไหนไปไหนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนี่คือวิธีการเปลี่ยนคนของพระพุทธเจ้าหลากหลายวิธีการมากทีนี้เนี่ยคนที่ดูเนี่ยทำยังไงถึงจะแบบจะเลือกข้อมูลไหนเข้าสู่ตัวดีอันนี้พระเจ้าก็ให้หลักไว้กาลามสูตร10ไม่ต้องไล่หรอกว่าอย่าเชื่อเพราะเขาเป็นอะไรบ้างคือพระเจ้าบอกว่ามึงไม่ต้องเชื่อใครเลยทั้งนั้นเชื่อตัวเองแต่เชื่อตัวเองไม่เชื่อจากมิจฉาทิฏฐิต้องเชื่อจากการปฏิบัติจริงเท่านั้นเวลารู้อะไรมาก็แล้วแต่ปฏิบัติครับเนี่ยคือกาลามะสูตรนะคือสูตรที่ประทานให้ชาวหมู่บ้านกาลามะเมื่อสมัยพุทธกาลอยู่ในเมืองสาวัตถีมั้งไม่แน่ใจก็กูบอกไปแล้วนี่ไงมึงฟังไหมเนี่ยไม่ต้องเชื่อเลยทั้งสิ้น10อย่างไม่ต้องเชื่อเลยมึงเชื่อตัวเองเชื่อจากการปฏิบัติของตัวเองเชื่อตัวเองไม่ใช่เชื่อความคิดไม่ใช่เชื่อปัญญาไม่ใช่เชื่อสถานะตัวเองนะขณะนั้นต้องเชื่อจากการปฏิบัตินะเพราะไม่มีอะไรจะมากลั่นกรองได้ว่าความคิดนะตอนนั้นมึงเวลไหนปัญญามึงตอนนั้นมันเวลไหนเข้าใจป่ะแต่ถ้ามึงได้ปฏิบัติปุ๊บเนี่ยทุกอย่างแม่งเคลียร์หมดไงแล้วไปเชื่อหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงใจกว้างนะท่านบอกเลยว่าไม่ต้องเชื่อเพราะเป็นพุทธเจ้าพูดนะเป็นครูบาอาจารย์พูดก็ไม่ต้องเชื่อพุทธเจ้าพูดก็ไม่ต้องเชื่อใจกว้างขนาดนั้นนะลองคิดดูดิจะมีใครสอนแบบนี้ไหมว่าอย่ามาเชื่อฉันเธอไปเชื่อตัวเองแต่เธอต้องปฏิบัติก่อนนะเธอถึงจะเชื่อตัวเองหรือไม่เชื่อตัวเองอย่าแบบว่าเชื่อเพราะว่าโอ้กูเก่งกูอะไร เชื่อด้วยทิฏฐิเนี่ยไม่ควรเชื่อเชื่อจากการปฏิบัติเท่านั้น เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ทำไมที่คนฟังไม่ใช่คนพูดคนฟังเขาฟังแล้วเขาคิดได้เขาก็คิดได้ฟังแล้วคิดไม่ได้ก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยจริงๆนะกูไม่ได้กวนตีนนะเอาใจช่วยจริงๆนะอาจจะไม่แมทช์กับกูแค่นั้นเอง